ดอกบัวผลิบาน ตระการงามตา เรียกร้องคุณค่า อนุบาลท่าตะโก เริ่มรู้เริ่มเรียน ภาคเพียรเติบโต เขียวขาวดูโก้โอ้ อวดคุณธรรม
โรงเรียนป.ปลา หรือโรงเรียนอนุบาลท่าตะโก ผู้เริ่มก่อตั้ง คือหลวงศรีสิทธิรักษ์ นายอำเภอท่าตะโก โดยได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าประชาชนและข้าราชการ ตั้งอยู่ริมคลองท่าตะโก เปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ใช้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าตะโก หรือชาวท่าตะโกเรียกว่าโรงเรียน ป.ปลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีคำสั่งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้รวมโรงเรียนบ้านท่าตะโก กับโรงเรียนท่าตะโก หรือ นว สิบหก เข้าด้วยกัน โดยให้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าตะโก มีผู้บริหารจากอดีตถึงปัจจุบันดังนี้ นายผินเกษตรเอี่ยม นายประจวบพยัคฆ์วิเชียร นายชื้นกุลสวัสดิ์ นายชวนศรีขจร นายจำเนียรชอบประดิษฐ์ นายประเสริฐรัศมี นายเสรีพังคสัง นายประภาสนาคสวัสดิ์ นายโก้โนนจุย นายเจริญทองอาราม นายสนองกุญแจกล นางสาวสุภาพรอนุตรพงศ์ และนายชูชาติโพเพชร โรงเรียนบ้านท่าตะโก ได้รับการประเมินให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ ตามประกาศคณะกรรมการการประถมศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ให้ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลท่าตะโก นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ นักเรียนมีผลการพัฒนาองค์ความรู้ให้ปรากฏในเชิงประจักษ์ ดังจะเห็นได้ว่านักเรียน ครู และสถานศึกษาได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับชาติอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก เป็นโรงเรียนยอดนิยมไปโดยปริยาย ดังจะเห็นได้จากมีนักเรียนในเขตบริการและนอกเขตบริการเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน เห็นว่าควรที่จะมีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ ตลอดจนสื่ออุปกรณ์ให้มีคุณภาพ และเพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น จึงร่วมใจกันบริจาคทรัพย์ สร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นจำนวนมาก อาทิ อาคารเรียน อาคารปฏิบัติการ อาคารศูนย์สื่อ อาคารอเนกประสงค์ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา สระว่ายน้ำ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาโรงเรียนอนุบาลท่าตะโกสู่ความยั่งยืน จึงได้รับการกล่าวขานและยกย่องว่าเป็นโรงเรียนที่มีชุมชนเข้มแข็ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งขณะนั้นมีนางสาวสุภาพรอนุตรพงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญของโรงเรียน เห็นว่าโรงเรียนดี มีผลการเรียนดี และมีความพร้อม จึงได้เสนอให้โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก เข้ารับการประเมินจนได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลางครั้งที่หนึ่ง นับเป็นรางวัลสูงสุด อันนำความภาคภูมิใจต่อบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายชูชาติโพเพชร ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีความตั้งใจที่จะต่อยอดการพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยี โดยเน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมปรึกษาหารือ และแก้ปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และแหล่งเรียนรู้อื่นๆอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก ได้รับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง อย่างต่อเนื่องอีกสองครั้ง รวมเป็นสามครั้ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามลำดับ กระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศให้โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก ได้รับโล่ทองคำพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง จากการบริหารงานอย่างมีระบบ กอบกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มีประสิทธิผล คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน มีความเห็นพ้องต้องกันว่า สมควรเสนอโรงเรียนอนุบาลท่าตะโก เข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศให้โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ในวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากความภาคภูมิใจในอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก จึงเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน ที่เราชาวท่าตะโกภาคภูมิใจยิ่ง
สวัสดีครับ กับผม นายวรวุฒิล้อภูลศรีผมขอเรียนว่าโรงเรียนอนุบาลท่าตะโกของเรานั้นร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน มีความตั้งใจ ที่จะช่วยกันพัฒนาให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้านเราจะเห็นว่าที่ผ่านมานั้น ผู้บริหาร คุณครูได้มีความตั้งใจ ทุ่มเทให้เวลา และใช้ความรู้ความสามารถในการทำหน้าที่เป็นอย่างดี โดยได้รับการสนับสนุน จากฝ่ายต่างๆ เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปกครองส่วนท้องถิ่น สส สจ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ได้ช่วยกันสนับสนุน และเสียสละบริจาค ทรัพย์สินต่างๆเข้ามาในโรงเรียนอย่างมากมาย และก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ที่ร่วมบริจาคสนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก และผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายมนพ ศรีพึ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์เขตสี่ ผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปอปา และโรงเรียนนวสิบหก ที่นี่เป็นโรงเรียนแห่งแรกของผม นอกจากผมจะได้ศึกษาความรู้ในระดับประถมแล้ว ผมได้รับการปลูกฝังและอบรม ด้านจริยธรรมคุณธรรมได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการมีจิตอาสา ช่วยเหลือผู้อื่น ผมได้นำคำสั่งสอนของครูมาใช้ในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านคุณธรรมจริยธรรม จนบัดนี้ผมได้มาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งถือว่าสิ่งเป็นแรงผลักดันในสิ่งนี้ก็คือการอบรมสั่งสอนที่ผมได้รับจากคุณครูโรงเรียนปอปาและโรงเรียนนวสิบหก ผมขอกราบเชิดชูและกราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพัฒน์ดวงพัตตา กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก หนูภูมิใจและมีความสุขมากที่ได้ศึกษาอยู่ณที่แห่งนี้ โรงเรียนของหนูสวย สะอาด มีสระว่ายน้ำ มีครูต่างชาติ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย หนูได้รับโอกาสในการเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ความสามารถพิเศษ และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย หนูขอขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ ขอบคุณคณะครู ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่สนับสนุนการจัดการศึกษา และพร้อมส่งเสริมนักเรียนในทุกด้าน หนูจะตั้งใจเรียนและปฏิบัติตัวเป็นเยาวชนที่ดีต่อไป ขอขอบคุณค่ะ
อนุบาลท่าตะโกคือสถานบ้านแห่งรัก เป็นเสาหลักชี้ทางสร้างสานฝัน เจียระไนศิษย์น้อยใหญ่คอยผลักดัน จนได้ดีในปัจจุบันเพราะปอปลา โลรางวัลพระราชทานอันยิ่งใหญ่ ภาคภูมิใจใหญ่ยิ่งดังหินผา วันนี้เชิญทุกท่านร่วมกันมา เปล่งวาจาโห่ร้องฉลองชัย
เรามีวินัย ไปการกีฬา ประสบการณ์